อะไร ฝีมือพี่เพชรใช่ไหม
Ja.
อืมอร่อยน่าอร่อยเนาะ
อะไรนะ
เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมเธอสิแล้ว อ่ะ นี่คือแพนเค้กสวีเดนกินกับปัน
Sweden.
lingon แยม lingon คืออันลูกแบร์สีแดงๆ ที่อันพี่น้องคนไทยเฮามาเก็บกันดีๆอะค่ะ อ่ะเริ่มมือกินได้มาของเฮียปั๊บอยู่นี่เดี๋ยวแม่จัดการให้ อันของของแม่กับอันที่ลูกเฮ็ดเสียใหม่ๆ อันดีๆให้ลูกกินตามคอนเซ็ปต์ อันดีๆแซ่บๆก็ให้ลูกกิน แม่กินอันที่มันใหม่ โอ้ยตายเลยวันที่นี่ อ่ะดื้อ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  อืม ปั๊บจะเอาอะไร ปั๊บจะเอาอะไร เอาน้ำส้ม อืม
Alabum. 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 Jag vill ha, jag vill ha juice.
อ่ะกินได้แล้วลูกพี่เพชรอ่ะเดี๋ยวให้แม่ตัดให้ไหม
Ja.
ตัดเองหรือว่าแม่ให้แม่ตัดให้
Ja. Äta, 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 äta.
นางนางนางดีใจค่ะนางในนางเว้าแต่เมื่อคืนนี่แหล้วว่านางอยากกินแพนเค้กลุกขึ้นมาเฮ็ดแพนเค้กซอยแม่
Gott, gott, gott.
อืมกดกดกดไหนชิมให้คำใหญ่ๆให้ดูสิ
Gott. Här kommer vi mums i mums i magen. Men! Dumma pannkaka! Det ska, det ska in i munnen nu. Dumma pannkaka.
อืม
Det ska in i munnen. Så här. Um.
อร่อยไหม
Mm, mm.
อืมการันตีอร่อยใช่ไหม
Mm.
โอเค กินเขาวอันพาลูกกินข้าวเช้ากันเด้อค่ะแม่น้อง พี่น้อง อันไอตัวป่วนนี่มันป่วนอยู่เดี๋ยวเด้อค่ะ
Nej!